ครับ สวัสดีนะครับ ในหัวข้อการบรรยายตอนนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการประยุกต์ใช้หลัก Rule of Thumb จากคุณ Ray Dalio นะครับสำหรับเศรษฐกิจระดับครัวเรือน โดยเริ่มต้นนะครับ เรามาดูใน concept นิยามคำว่าเศรษฐกิจระดับครัวเรือนก่อนนะครับ ระบบเศรษฐกิจเนี่ยครับจริงๆจะประกอบด้วยหน่วยนะครับในระดับต่างๆนะครับ หน่วยย่อยที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นหน่วยที่สำคัญหน่วยหนึ่งนะครับ ของระบบเศรษฐกิจเนี่ยก็คือเศรษฐกิจในระดับครัวเรือนนะครับ ซึ่งในหน่วยย่อยที่สุดนะครับ ก็คือหน่วยของเศรษฐกิจครัวเรือนเนี่ยมันมีความสำคัญนะครับ เกี่ยวกับพื้นฐานกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆนะครับ รวมถึงกระบวนการที่คนนะครับ แล้วก็หน่วยของครอบครัวนะครับ ที่อยู่ในครัวเรือนเนี่ยมีการใช้ทรัพยากรนะครับ รวมถึงการใช้ปัจจัยด้านการเงินนะครับ เพื่อสร้างนะครับประโยชน์หรือว่าสร้างให้เกิด productivity สำหรับตัวเองและกลุ่มของตนนะครับ หรือว่าภายในครอบครัว ดังนั้นเวลามองในเรื่องเศรษฐกิจระดับล่างที่สุดหรือย่อยที่สุดนะครับ จะเริ่มต้นมาจากส่วนของเศรษฐกิจในระดับครัวเรือนนะครับ ทีนี้เนี่ยที่ผมนำเอาประเด็นเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าในปัจจุบันนะครับ ระดับครัวเรือนนะครับ หรือว่าเศรษฐกิจระดับครัวเรือนเนี่ยในประเทศไทยและในหลายประเทศเนี่ยครับกำลังเผชิญปัญหาหรือว่าเผชิญความท้าทายอยู่นะครับ ซึ่งประเด็นหนึ่งที่ปัจจุบันจากปีที่แล้วนะครับ มีการพูดถึงกันมากขึ้นก็คือเรื่องของปัญหาวิกฤตหนี้ระดับครัวเรือนนะครับ โดยเฉพาะสภาวะที่มันเกิดผลกระทบนะครับ มาจากตัวโควิด -19 นะครับ ซึ่งทำให้ต้องมีการล็อกดาวน์ประเทศ มีการปิดเศรษฐกิจ หรือว่าธุรกิจบางประเภทนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการค้าขาย การบริการ รวมถึงที่อยู่ในกลุ่มของการท่องเที่ยวนะครับ มีผลกระทบนะครับ ต่อรายได้ของครัวเรือนของคนนะครับ ที่อยู่ในการพึ่งพาธุรกิจในกลุ่มนั้นๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับมันกลายเป็นว่าวิกฤตหนี้ครัวเรือนนะครับ กลายเป็นวิกฤตของเศรษฐกิจระดับครัวเรือนที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ที่อยู่ในปัจจุบัน โดยเฉพาะนะครับปัญหาที่มันเข้ามากระทบเนี่ยจากบทวิจัยหรือว่าการวิเคราะห์ของนักเศรษฐศาสตร์นะครับเขามีการมองไว้ในเรื่องของประเด็นหลักๆนะครับ ก็คือว่ารายได้ที่ลดลงนะครับของคนที่ทำงานหรือว่าทำธุรกิจในกลุ่ม sector ที่ได้รับผลกระทบนะครับ รวมไปถึงเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายนะครับ ที่เพิ่มขึ้นจากราคาสินค้ารวมไปถึงเรื่องของปัจจัยที่จะมาในอนาคต อย่างเช่นเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ และในเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันในปัจจัยที่ 3 ก็คือเรื่องของอัตราหนี้นะครับต่อรายได้ที่มีการเพิ่มสูงขึ้นนะครับ หรือพูดง่ายๆคือคนส่วนใหญ่นะครับมีหนี้มากกว่ารายได้ที่เข้ามาในครัวเรือนนะครับ ซึ่งใน 3 ปัจจัยนี้ครับจะทำให้เกิดผลกระทบ และนำไปสู่วิกฤตหนี้หรือว่าวิกฤตครัวเรือนนะครับ หรือว่าวิกฤตเศรษฐกิจทางครัวเรือนนะครับ โดยสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าพอเรามีรายได้ที่ลดลงนะครับ มีค่าใช้จ่ายจากอาหารหรือว่าค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะครับ มันก็ทำให้เรามีเงินเหลือเก็บนะครับ หรือว่าเงินออมที่ลดลงนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าการที่มีเงินออมลดลงเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะความเปราะบางทางการเงินนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับในรายงานจาก SCB EIC นะครับเขาระบุว่าปัจจุบันเนี่ยหนี้ครัวเรือนประเทศไทยนะครับเพิ่มมาถึงระดับที่เรียกว่าเป็น 14.3 ล้านล้านบาทนะครับ อันนี้คือตัวเลขในปี 2020 นะครับ แล้วก็คิดเป็น 89.3% ของ GDP นะครับ ซึ่งถือว่าสูงสุดในรอบ 18 ปีนะครับ แต่ประเด็นนี้อย่างที่บอกครับว่ามันไม่ใช่ภาวะปกติด้วยนะ มันมีการที่เราเจอภาวะของโควิด -19 มาทำให้เศรษฐกิจมีการชะลอตัว แล้วก็ได้รับผลกระทบนะครับจากการล็อกดาวน์ และสิ่งหนึ่งที่ประเทศเราก็น่าจะพึ่งพิงก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ พอปิดประเทศนักท่องเที่ยวไม่มาหลายธุรกิจก็มีการปิดตัวลงนะครับทำให้อัตราการว่างงานของคนที่ทำงานในธุรกิจกลุ่มนั้นเนี่ยก็ได้รับผลกระทบตามไปด้วยนะครับ รายได้ที่จะนำเข้ามาใช้จ่ายก็ลดลงนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดที่เขามีการอธิบายไว้ในรายงานของ SCB EIC ซึ่งก็น่าจะดีนะครับ ใครสนใจลองไปดาวน์โหลดมาอ่านได้นะครับ จากหน้าเว็บไซต์ อันนี้ผมตัดจากภาพอินโฟกราฟิกที่เขาแชร์ไว้นะครับ มาให้ดูถึงตัวเลขที่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เป็นจุดที่มีนัยยะนะครับในการเข้าสู่จุดภาวะความไม่ปกตินะ อันนี้เป็นการเกริ่นรวมนะครับ ว่าทำไมเราถึงมาคุยกันในเรื่องนี้ เพราะว่าในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ มันไม่ได้มีแค่เรื่องของการมองภาพที่เป็น global macro economic อย่างเดียวนะครับ มันมีภาพของเศรษฐกิจระดับไมโครนะครับ หรือว่าสิ่งที่คุณ Ray Dalio เนี่ยนะครับเคยพูดเอาไว้ว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันมีทั้งระดับบนและระดับล่างนะครับ ซึ่งการที่เราจะทำความเข้าใจเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ มันไม่ได้แปลว่าเราจะสนใจแค่เรื่องเศรษฐกิจจากภายนอกอย่างเดียว เรายังสามารถเอาเรื่องเศรษฐกิจนะครับมาประยุกต์ใช้กับในเรื่องที่ใกล้ตัวเรา อย่างเช่นในหน่วยครัวเรือนหรือว่าในครอบครัว หรือแม้กระทั่ง ในเรื่องของส่วนบุคคลก็ได้เช่นกันนะครับ โดยที่ผมนำมาเล่าหรือว่านำมาถ่ายทอดเพราะว่าผมเองมีโอกาสได้ฟังนะครับนานแล้วนะครับ แล้วก็อ่านหนังสือ Principle ของคุณ Ray Dalio เขามีการอธิบายเรื่องของ Economic เนี่ยไว้ค่อนข้างจะดีนะครับ ซึ่งในอันนี้ครับผมจะนำแนวคิดมาจากตัวที่เรียกว่าเป็น Economic Machine นะครับ หรือว่าเป็นระบบเครื่องจักรเศรษฐกิจที่คุณ Ray Dalio เนี่ยได้ทำคลิปวิดีโอบรรยายไว้นะครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่า How to the Economic Machine Work นะครับ ซึ่งอันนี้ใช้เวลา 30 นาทีเท่านั้นเองนะครับ แต่คุณ Ray Dalio เนี่ยได้อธิบายเรื่องราวของเศรษฐกิจนะครับ ในภาพรวมแล้วก็ทำให้คนทั่วไปนะครับ พูดง่ายๆคือไม่ใช่คนที่ศึกษาทางด้านเศรษฐกิจ เป็นประจำหรือว่าจบทางด้านเศรษฐศาสตร์มาเนี่ยก็สามารถเข้าใจในระบบเศรษฐกิจได้นะครับ แล้วหลักการเนี่ยด้วยความที่มันเป็นหลักการพื้นฐานนะครับ มันก็สามารถไปประยุกต์ใช้ในระบบเศรษฐกิจในหน่วยต่างๆ ได้นะครับ แม้กระทั่งวันนี้ที่เราคุยกันคือหน่วยเศรษฐกิจระดับที่เรียกว่าเป็น ครัวเรือนนะครับ ก็สามารถจะเอาหลักการตรงนี้ไปใช้ได้นะครับ แต่เป้าหมายหลักของเจ้าตัวการทำความเข้าใจในเครื่องจักรเศรษฐกิจหรือว่า Economic Machine นะครับ คีย์สำคัญที่สุดคือการที่เรารู้เพื่อเอาตัวรอดนะครับ หรือว่าวางแผนรับมือกับภาวะเศรษฐกิจที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ อยู่ตลอดเวลาเนี่ยได้อย่างเหมาะสมนะครับ เหมือนที่ผมได้อธิบายไปว่าในช่วงก่อนหน้านะครับ เราเจอภาวะความไม่แน่นอนจากปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ แล้วก็ในปีนี้ครับปัจจัย เสี่ยงนะครับ อันดับต้นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเศรษฐกิจก็คือเรื่องของ inflation ดังนั้นการที่เราเข้าใจหลักการของเศรษฐกิจนะครับ อย่างน้อยเนี่ยมันได้ช่วยทำให้เราสามารถที่จะเตรียมแผนรับมือกับภาวะที่จะมาถึงได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นวิดีโอนะครับ ซึ่งผมจะโพสต์ลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างด้วยนะครับเผื่อใครสนใจลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้ ตรงนี้ชื่อว่า How the Economic Machine Work นะครับ แล้วก็เป็นคำอธิบายจากคุณ Ray Dalio โดยตรงนะครับ ประกอบกับภาพการ์ตูนกราฟิกซึ่งทำให้เราเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ ทีนี้นะครับในคลิปวิดีโอเนี่ยครับตอนท้ายนะครับเขามีการพูดถึง 3 กฎสำคัญนะครับ หรือว่า Three Rule of Thumb นะครับ ซึ่งทำให้เราเข้าใจโดยสรุป แล้วก็สามารถใช้เป็นตัว navigation หรือว่าใช้ในเป็นตัวนำทางนะครับในทุกสภาวะเศรษฐกิจได้ แล้วเรื่องนี้ครับเหมือนที่บอกคือคุณ Ray Dalio พูดให้ฟังนะครับว่ามันไม่ได้แค่เรื่องของการนำไปใช้สำหรับคนที่เป็นผู้บริหารประเทศ หรือว่าคนที่กำหนดนโยบายเท่านั้น คนทั่วไปนะครับก็สามารถเอาหลักการตรงนี้ไปปรับประยุกต์ใช้ได้ ดังนั้นผมก็เลยจะลองเอาหลัก นี้นะครับมาอธิบายให้เราฟังว่าเราจะใช้ประโยชน์มันยังไงในระดับเศรษฐกิจครัวเรือน แล้วจะรับมือกับความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจที่จะมาถึงได้อย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับใครสนใจลองไปดูเพิ่มเติมในวิดีโอได้ แต่ผมขออนุญาตนำใจความสรุปมาเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งในกฎสำคัญนะครับที่คุณ Ray Dalio พูดถึง 3 ข้อนะครับเป็นกฎโดยสรุปนะครับ แต่ key สำคัญที่สุดคือเหมือนที่ผมได้บอกคือมันครอบคลุม กลไกการทำงานของระบบเศรษฐกิจเกือบทั้งหมดนะครับ ดังนั้นถึงแม้ว่าเราจะคุยกันในเศรษฐกิจระดับครัวเรือน ที่ไม่ใช่เรื่องราวใหญ่โตอะไรระดับประเทศนะครับ เราก็สามารถจะปรับประยุกต์ใช้แนวทางที่คุณ Ray Dalio แนะนำไว้เพื่อประโยชน์ในการอยู่รอดในช่วงสภาวะความไม่แน่นอน หรือว่าการเกิดสภาวะวิกฤตที่อาจจะมาถึงในอนาคตได้นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะนำมาประยุกต์ใช้กันนะครับ อันนี้เป็นโดยสรุป 3 ข้อสั้นๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันทีละข้อนะครับ ข้อที่1นะครับคุณ Ray Dalio บอกว่าเราไม่ควรจะสร้างหนี้นะครับมากกว่าระดับรายได้ที่เรา ทำได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองระดับประเทศเนี่ยก็คือการที่เราไม่ควรจะก่อหนี้มากกว่าระดับรายได้ที่ประเทศนั้นสามารถจะทำขึ้นมาได้ แต่พอมองระดับครัวเรือนนะครับ มันก็เหมือนกับการที่ว่าตัวเราเนี่ยครับแล้วก็สมาชิกในครอบครัวที่เป็นผู้หารายได้นะครับ ถ้าเรามีการ จำกัดนะครับว่าเราจะมีการสร้างหนี้มากน้อยเพียงใดเนี่ยครับมันก็จะทำให้เราสามารถจะควบคุมนะครับภาวะการเป็นหนี้ได้นะครับคือปัจจุบันในการเป็นหนี้มันอาจจะไม่ได้แปลว่าเป็นเรื่องผิดปกตินะครับเพราะว่าบางทีเราจบการศึกษามาเราก็มีหนี้การศึกษาแล้วนะครับหรือว่าบางคนต้องการสร้างครอบครัวต้องการซื้อบ้านซื้อรถก็ต้องมีหนี้นะครับแล้วแน่นอนว่าคนชั้นกลางหรือคนชั้นล่างเนี่ยการเป็นหนี้เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องปกติของวิถีชีวิตของคนนะครับ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันซึ่งเป็นยุคที่เรามีการบริโภคนิยม หรือว่ามีการต้องซื้อสิ่งต่างๆ แต่สิ่งที่คำแนะนำที่น่าสนใจคือการเป็นหนี้เนี่ยครับถ้าเป็นหนี้ในสิ่งที่ไม่จำเป็นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายนะครับเพราะว่าหนี้บางอย่างเนี่ยเกิดจากความต้องการส่วนตัวหรือว่า เกิดจากการที่เราต้องการซื้อขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการที่อาจจะไม่ได้จำเป็นในชีวิตนะครับ เช่นหนี้บัตรเครดิตที่เราไปรูดซื้อกระเป๋าแพงๆ หรือว่าซื้อเสื้อผ้า หรือแม้กระทั่งหนี้ที่เราก่อมาเพื่อซื้อรถยนต์คันใหม่คันที่มันราคาหลายล้านอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหนี้เหล่านี้ครับเราสามารถจะสร้างได้ตราบใดก็ตามที่เรามีสลิปเงินเดือน หรือว่ามีฐานเงินเดือนที่ตรงกับเงื่อนไขของเจ้าหนี้หรือว่าธนาคารหรือสถาบันการเงินใช่ไหมครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าการที่เรามีหนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นผลดีเสมอไป เพราะว่ารายได้ที่เราได้มาเนี่ยครับต้องเข้าใจว่ามันก็จำเป็นที่จะต้องมีการแปรผันไปตามค่าใช้จ่ายในแต่ละช่วง รวมไปถึงเรื่องของความแน่นอนของรายได้ที่จะเข้ามาด้วยถูกไหมครับและตรงนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องคิดให้ดีนะครับ ก่อนที่เราจะสร้างหนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นหนี้ที่ดีนะครับ เช่นหนี้บางประเภทเราใช้เพื่อทำการลงทุนหรือธุรกิจนะครับ เราก็สามารถมีได้แต่ก็ต้องเหมือนกันนะครับ คือต้องมองในระดับที่มีความเหมาะสมกับ ฐานะทางการเงินของเรานะครับ ส่วนการก่อหนี้นะครับ คีย์สำคัญที่สุดคืออย่าให้มันเกินระดับรายได้นะครับ คืออย่ามีมากกว่ารายได้ของเรา เพราะรายได้ที่เรามีขึ้นมาเนี่ยครับ มันจะเป็นรายได้หลักที่เข้ามาสู่ครอบครัว นั้นถ้าเรามีหนี้มากเกินไปเนี่ย มันก็ทำให้เกิดปัญหาได้ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเราต้องมีการใช้หนี้ซึ่งถูกบังคับใช้หนี้จากเจ้าหนี้เนี่ยครับ แล้วเราไม่มีเงินมาจ่าย หรือไม่มีรายได้เข้ามาเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหานะครับ หรือเราจะเห็นในหลาย ครอบครัวที่เจออยู่ปัจจุบันคือมีหนี้มากจนเกินไป ปรากฏว่าเจอภาวะไม่ปกติ เช่น อาจจะเจอการ ต้องตกงานนะครับ หรือว่าธุรกิจเจอผลกระทบจากโควิดนี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ บางคนทำร้านอาหารมา 10 ปีไม่คิดว่าเจอปัญหา พอประกาศล็อกดาวน์ปิด 6 เดือน ปิด 8 เดือน ธุรกิจไปต่อไม่ได้ จ่ายหนี้ไม่ไหว ต้องปิดกิจการ คราวนี้กลับมาในแง่ของครอบครัวเนี่ย หนี้ภาระที่เป็นหนี้ครอบครัวที่จะต้องจ่ายนะครับ จากบัตรเครดิต จากค่าผ่อนบ้าน ปรากฏว่าไม่มีรายได้ เพราะตกงานก็ไม่สามารถที่จะผ่อนชำระได้นะครับ แบบนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าต้องระวังนะครับ โดยคำจำกัดความเพิ่มเติมนะครับ ผมมีสมการสั้นๆที่ผมตัดมาจากหนังสือทางด้านการบริหารเงินส่วนบุคคลง่ายๆนะครับ คือเขาบอกว่าถ้าเราดูในส่วนของความ มั่งคั่งหรือว่าสินทรัพย์ของเราเนี่ยครับตัว net worth นะครับก็คือเอา asset นะครับลบด้วย liability นะครับหรือว่าหนี้ที่เรามีนะครับแต่สิ่งที่ได้สื่อไปตามแนวคิด ที่คุณ Ray Dalio ได้ถ่ายทอดไว้ในกฎข้อแรกคือว่าถ้าคุณมีการสะสม asset นะครับแล้วมันมีขนาดที่มากกว่าหนี้ที่เรามีการก่อขึ้นมาเนี่ยครับมันก็แปลว่าเรายังมี net worth ที่เป็นบวกนะครับหรือว่ามีความมั่งคั่งที่ยังเป็นอยู่ได้นะครับแต่เมื่อใดก็ตามที่เรามีหนี้มากจนเกินไปจนเราไม่มี asset เพียงพอที่จะมาชดเชยกับหนี้ที่เราก่อขึ้นเนี่ยครับเมื่อนั้นเนี่ยครับเราอาจจะมี net worth ที่ติดลบหรือว่ากลายเป็นว่าเราเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยอีกตัวเลขหนึ่งที่เป็น ratio ที่นิยมใช้นะครับในการประเมินเรื่องของฐานะการเงินส่วนบุคคลเนี่ยก็คือตัวที่ชื่อว่า DTI นะครับหรือว่า Debt to Income นะครับซึ่งตรงนี้สำคัญมากเพราะว่ามันจะเป็นการชี้วัดเลยครับว่าเรากำลังอยู่ในสภาวะที่เรียกว่ามันสมดุลหรือเปล่านะครับโดยจะมีการวัดนะครับจากตัว total monthly debt payment นะครับพูดง่ายๆคือคุณก่อหนี้ไว้อาจจะมีหนี้บัตรเครดิตหนี้การผ่อนบ้าน หนี้การผ่อนรถนะครับเราต้องมาเช็คว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราต้องจ่ายค่าของดอกเบี้ยหรือว่า ต้องชำระต้นเท่าไหร่นะครับ และรวมเป็น debt payment ของเดือนนั้นนะครับ จากนั้นคุณหารด้วย gross monthly income นะครับ คือพูดง่ายๆคือเอาเงินเดือนที่เป็นสุทธิของคุณหลังจากหักค่าใช้จ่ายเนี่ยมาหารดูสิครับว่ามันมีสัดส่วนเท่าไหร่เมื่อเทียบกับหนี้ที่ต้องจ่าย บางคนอาจจะมีเงินเดือนเยอะนะครับ แต่คุณมีค่าใช้จ่ายต้องเลี้ยงลูกหลายคนหรือว่าต้องจ่ายเยอะ มันอาจจะทำให้ gross monthly income คุณออกมาไม่ค่อยสูง เมื่อไปเทียบกับหนี้ที่คุณต้องผ่อนชำระบ้าน ผ่อนชำระรถ ผ่อนชำระบัตรเครดิตเนี่ย อาจจะทำให้เจ้าตัว DTI ของคุณเนี่ยมันสูงมากกว่า 1 หรือว่าสูงมากเกินไป แบบนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นภาวะที่ไม่ปกติ หรือภาวะที่เรียกว่าไม่สมดุลแล้วนะครับ ดังนั้นกฎข้อที่ 1 ของคุณ Ray Dalio นะครับ บอกให้ชัดเจนคือว่าอย่าเป็นหนี้ที่มากหรือว่าเร็วมากกว่าเงินรายได้ที่เข้ามา ดังนั้นลองเช็ค DTI ของตัวเองนะครับ ว่าเรามี debt payment ต่อ gross monthly income มากน้อยแค่ไหน ถ้าเรามีรายได้ที่เยอะ แล้วเรามีหนี้ที่เหมาะสมเนี่ยครับ มันจะไม่ใช่ปัญหา แต่เมื่อใดก็ตามที่เรามีหนี้ที่ต้องจ่ายรายเดือนสูงมากนะครับ แล้วรายได้เราไม่สามารถที่จะขยับไปตามหรือว่าไม่สามารถชดเชยได้เนี่ย ตรงนั้นแปลว่าเรากำลังเผชิญกับวิกฤตหรือปัญหา หนี้ที่เกิดขึ้นในระดับครัวเรือนแล้วนะครับ ข้อที่2นะครับก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการสร้างรายได้มากเกินไปนะครับ มากกว่าประสิทธิภาพเนี่ยครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ โดยอธิบายโดยสรุปก็คือว่าคนแต่ละคนเนี่ยครับเราจะมีความสามารถในการทำงานที่แตกต่างกันนะครับ มีเวลาในการทำงานที่จำกัด 24 ชั่วโมงใน 1 วัน และมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ไม่เหมือนกันนะครับ แน่นอนว่าถ้าเราเร่งแต่จะหาเงินอย่างเดียว หรือว่าพยายามจะหาเงินหรือว่า income ที่มากเกินไป แต่เราทำมากเกินกับ productivity ที่เราทำได้นะครับ มันก็ทำให้เราทำงานได้อย่างไม่มีคุณภาพนะครับ หรือว่าทำงานแบบที่เรียกว่ารีบทำเพื่อจะหวังแต่เงินอย่างเดียว ซึ่งตรงนี้ระยะยาวเนี่ยมันจะเกิดผลลบนะครับ ทั้งผลลบที่มาจากตัวคุณภาพของงานที่เราทำแล้วก็ผลลบที่เราต้องใช้เวลาทำงานมากเกินไปอาจจะทำให้คุณภาพชีวิตเราด้อยลง สุขภาพจิต สุขภาพกายเราแย่ลง แบบนี้ครับจะไม่ดีต่อการแข่งขันระยะยาว หรือว่าไม่ดีต่อผลระยะยาวในตัวเองนะครับ ซึ่งข้อที่2นี่ก็สำคัญ เพราะว่ามันจะเป็นที่เราต้อง balance นะครับ ส่วนตรงนี้ให้ดี แล้วก็มองภาพของเป้าหมายระยะยาวให้เป็นนะครับ ส่วนข้อที่3นะครับเขาบอกว่าทำทุกวิถีทางนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของตัวเรานะครับ หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพของเศรษฐกิจระดับครัวเรือนนะครับ ซึ่งครัวเรือนของเราเนี่ยเราก็ต้องมองให้ออกนะครับว่าเราต้องการจะสร้างประสิทธิภาพของมันโดยที่เราจะทำอย่างไรนะครับ แต่คำนิยามหรือคำจำกัดความง่ายๆนะครับของ productivity ทางด้าน personal finance เนี่ยครับก็คือว่าการที่คุณทำงานโดยไม่ต้องเอาเวลาทั้งหมดไปแลกกับเงินนะครับ ยิ่งคุณสามารถจะทำเงินได้โดยที่คุณใช้เวลาของตัวเองเนี่ยครับจำกัดมากที่สุดเท่าไหร่เนี่ยครับนั่นหมายความว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณทำงานโดยที่เรียกว่าเป็นคนใช้แรงงานนะครับ คุณอาจจะทำงานวันละ 8 ชั่วโมงแลกค่าทำงานชั่วโมงละ 300 บาท ดังนั้นหมายความว่าขออภัยแลกค่าทำงานนะครับวันละ 300 บาท นั่นหมายความว่าทั้งวันคุณทำงานเนี่ยคุณก็จะมี รายได้ที่จำกัดนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นนักธุรกิจนะครับที่มีรายได้หลายทาง อาจจะมีรายได้มาจากแฟรนไชส์รายได้มาจากการขายสินค้าออนไลน์นะครับ คุณใช้เวลาอาจจะ 8 ชั่วโมงเท่ากัน แต่คุณอาจจะมีการเติบโตของแหล่งรายได้ที่มันมีการขยายขึ้นขยายขึ้นเรื่อยๆ ถูกไหมครับ นั่นคือการที่คุณมี high productivity นะครับนั้นสิ่งที่คุณ Ray Dalio แนะนำคือว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเติบโตใน long run ได้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีการเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างผลตอบแทน หรือว่าประสิทธิภาพในการสร้างนะครับตัว income ที่เกิดขึ้น โดยมีการเพิ่ม productivity เข้าไป แต่การเพิ่ม productivity นะครับไม่ได้หมายความว่าเพิ่มเงินอย่างเดียวนะครับ อาจจะหมายถึงว่าเราอาจจะต้องลงทุนในตอนเริ่มต้นในการเพิ่มความรู้นะครับ เช่นอาจจะไปศึกษาเพิ่มเติมหาแหล่งความรู้มาเรียนนะครับ เพื่อให้เรามีโอกาสมากขึ้น โอกาสในการก้าวหน้าทางการงาน โอกาสในการหาช่องทางรายได้จากเศรษฐกิจต่างๆ บางคนอาจจะไม่ได้เรียนมาโดยตรง แต่มีความสนใจจะขายสินค้าออนไลน์ อาจจะขายขนมออนไลน์ อาจจะไปเรียนทำขนม หัดทำขนม เรียนทำเว็บไซต์ เปิดร้านออนไลน์แล้วค่อยขาย แบบนี้เป็นต้น ก็คือการเพิ่มความรู้เพื่อสร้าง productivity ให้กับตัวเอง หรือว่าให้กับครัวเรือนของเราขณะเดียวกันนะครับ เราสามารถจะเพิ่มความรู้อื่นๆได้ เช่น มาเรียนเรื่องของการเทรด การลงทุนนะครับ เพื่อให้มีความฉลาดทางด้านการลงทุน ทางด้านการเทรดนะครับ จะได้สร้างผลตอบแทนหลายทางนะครับ ทั้งมาจากฝั่งของการ ลงทุนในสินทรัพย์ แล้วก็การได้ดอกเบี้ย รวมถึงการได้ผลตอบแทนจาก capital gain เช่นบางคนสนใจเรื่องของ Cryptocurrency คุณอาจจะไปศึกษาเพิ่มเติมไอ้ที่ไหนเขามีการให้ผลตอบแทนในแบบต่างๆ บ้างนะครับ เช่น อาจจะมีการทำเรียกว่ามีการทำ yield farming นะครับ หรือว่าแบ่งเงินบางส่วนไปเอาซื้อสินทรัพย์เพื่อไป staking เพื่อรับผลตอบแทนที่มันคงที่รับความเสี่ยงจำกัดนะหรือว่าเอาไปใช้ในการ trading นะครับ ซื้อสินทรัพย์ Cryptocurrency เทรดหรือว่าเช่นเดียวกันตลาดอื่นก็เหมือนกันนะครับ หุ้นนะมีทั้งหุ้นปันผลหุ้นเก็งกำไร คุณสามารถจะเลือกได้ ซึ่งอันนี้คือการสร้างผลตอบแทนที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ให้ผลตอบแทนทั้งในฝั่งของ Capital Gain แล้วก็ดอกเบี้ยนะครับ หรือว่า Dividend Yield เนี่ยมันมีการเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาของเราทั้งหมดไป นี่คือการ boost productivity นะครับรวมไปถึงการหารายได้เสริมนะครับ เช่นหารายได้แหล่งที่ 2 ที่ 3 ร่วมกับการทำงานประจำนะครับ บอกแล้วการทำงานประจำเนี่ยเป็นซอสของการสร้างรายได้ที่มันคงที่ แล้วมันมีความแน่นอน แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าไปพึ่งพามันทางเดียววันหนึ่งมันเกิดวิกฤตเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราก็จะลำบากใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าเรามีแหล่งรายได้ที่ 2 เช่นบางคนมีรายได้จากการทำงานประจำคุณอาจจะแบ่งเงินบางส่วนมาลงทุนในการซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่านะครับ คุณสามารถจะเก็บรายได้จากการปล่อยเช่า หรือว่าลงทุนในการซื้อนะครับเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ มาทำธุรกิจเล็กๆนะครับ แบบนี้คือการสร้างแหล่งรายได้ที่ 2 ที่ 3 โดยที่เราใช้เงินบางส่วนจากรายได้ หรือว่าเงินออมที่มาจากงานประจำนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้เราต้องใช้เวลาทั้งหมดไปแลกเงิน ที่พอจะเข้าใจคอนเซปต์นะครับของการสร้าง productivity ของ ระบบเศรษฐกิจหรือว่าเศรษฐกิจระดับครัวเรือนของเรานะครับแล้วแน่นอนว่า key นะครับทำไปอย่าไปหวังรวยทางลัดนะครับเพราะว่าการเพิ่ม productivity เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องทำเพื่อหวังผลระยะยาวนะครับแล้วเมื่อมีความสามารถในการสร้างผลระยะยาวเนี่ยมันจะทำให้เราอยู่รอดในทุกภาวะเศรษฐกิจได้นะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติถ้าเกิด inflation สูงนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีธุรกิจเช่นคุณมีธุรกิจห้องเช่าปล่อยห้องเช่านะครับ คุณอาจจะสามารถเพิ่มนะครับอัตราค่าเช่าไปตามภาวะของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ยังมีแหล่งรายได้ที่เพิ่มเข้ามาถูกไหมครับกรณีที่ยังมีคนเช่าอยู่นะครับหรือบางทีบางคนไปลงทุนทำเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับหรือว่าธุรกิจต่างๆที่สามารถจะเพิ่มรายได้นะครับหรือว่าสามารถจะสร้าง รายได้ cash flow เข้ามาได้เรื่อยๆถึงแม้เศรษฐกิจจะแย่แต่คนก็ยังต้องซักผ้าอยู่นะครับหรือว่าต้องใช้ ตัวเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญของเราอยู่นะครับซึ่งผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับไม่ได้แปลว่าต้องไปทำ2อย่างนี้นะเช่นเดียวกันกับการลงทุนเหมือนกันนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อที่มาถึงเศรษฐกิจที่มาถึงเนี่ยก็จะมีหุ้นบางประเภทนะครับที่ยังสามารถที่จะเติบโตไปกับภาวะเศรษฐกิจตรงนั้นแล้วก็สามารถจ่ายเงินปันผลนะครับกลับคืนมาให้กับนักลงทุนได้นั้นพวกนี้ครับเหมือนกันคือเราสามารถจะสร้าง productivity แล้วก็สร้างนะครับตัว cash flow machine หรือว่าตัวที่ผลิตผลตอบแทนนะครับที่ต่อเนื่องในทุกสภาวะเศรษฐกิจได้มันก็ทำให้เราเนี่ยครับหรือว่าครัวเรือนของเราหรือครอบครัวของเราเนี่ยมันอยู่รอดในทุกสภาวะเศรษฐกิจที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับ ผมขยายความเพิ่มเติมนี้ตัดมาจากเว็บไซต์ของกลุ่มไฟนะครับผมชอบอันนึงคือมันมีคำอธิบายที่สอดคล้องกับเรื่องของข้อที่3ได้ดีนะครับจะเห็นนะว่าถ้าคุณอยู่ในจุดของการมีหนี้มากกว่ารายได้นะครับเป็นจุดที่ไม่ดีนะครับคือคุณกำลังสะสมหนี้นะครับแต่คุณอาจจะมีความสุขนะในการซื้อของที่ไม่จำเป็นซื้อของที่เรียกว่าหรูหราสวยงามใช้กระเป๋าใบละหลายแสนถึงแม้เงินเดือนจะมีแค่ 2-3 หมื่นนะครับหรือแม้กระทั่งบางทีเนี่ยคุณอาจจะมีรายได้ที่ไม่พอเมื่อเทียบกับรายจ่ายของครอบครัวนะครับคุณอาจจะอยู่แบบเรียกว่าเป็น paycheck to paycheck คือเดือนชนเดือนนะครับหลายคนอาจจะเคยเป็นภาวะแบบนี้คือรอเงินเดือนออกอย่างเดียวสิ้นเดือนกินมาม่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือถ้าคุณพัฒนาขึ้นมาในสูตร number เลขที่3นะครับคือเป็นขั้นของการ build wealth นะครับหรือว่า building wealth คือการสร้างสินทรัพย์สร้างความมั่งคั่งเนี่ยครับคุณสามารถมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นหรือว่ารายได้ที่เติบโตนะครับจากรายประจำจากธุรกิจและคุณสามารถจะซื้อสินทรัพย์นะครับที่สามารถจะทำให้เกิดรายได้มีการเพิ่มผลตอบแทนขึ้นไปเรื่อยๆจน ฝั่งของรายได้บวกกับผลตอบแทนที่ได้จากการลงทุนต่างๆเนี่ยมันมากกว่า expenses หรือว่าค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับแบบนี้คือคุณก็จะมี wealth เกิดขึ้นนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย key ของการสร้าง productivity เนี่ยในเว็บไซต์นี้สรุปให้ฟังคล้ายๆกับที่ผมได้พูดไปในก่อนหน้านะครับคือคุณสามารถที่จะลดรายจ่ายของคุณนะครับเพื่อเพิ่มในส่วนของเงินเก็บนะครับหรือว่าเพิ่มในส่วนของ เงินที่จะนำไปใช้ในการลงทุนหรือไปต่อยอดนะครับเพราะว่าถ้าคุณมีเงินเหลือหรือว่าเงินออมนะครับคุณไปลงทุนทำธุรกิจหรือคุณไปทำอะไรบางอย่างแล้วมันมีการได้ผลตอบแทนเพิ่มมาเนี่ยคุณก็จะได้รายได้แหล่งที่2ที่3นะครับคุณก็จะ earning more คือได้มากขึ้นจากแหล่งรายได้หลักนะครับในขณะเดียวกันถ้าคุณแบ่งเงินไปลงทุนนะครับแล้วคุณมีความรู้ในการลงทุนต้องมีความรู้ด้วยนะฮะความลงทุนมีความรู้ในการเก็งกำไร คุณสามารถจะเพิ่มนะครับส่วนของ rate of return นะครับในระยะยาวได้ แบบนี้ก็ยิ่งทำให้คุณเพิ่มความมั่งคั่ง หรือว่าเพิ่มรายได้ที่จะเข้ามาในส่วนของครัวเรือน หรือว่าสินทรัพย์ส่วนบุคคลที่เพิ่มมากขึ้นถูกไหมครับ ซึ่งอันนี้คือไอเดีย basic นะครับของการเพิ่ม productivity แล้วก็สามารถจะทำให้เราอยู่รอดในสภาวะเศรษฐกิจต่างๆ ได้นะครับ ก็ผมก็คงจะจบนะครับ การอธิบายในเรื่องของกฎ 3 ข้อ หรือกฎทองคำที่นำมาจาก ตัวคำแนะนำนะครับของคุณ Ray Dalio ไว้เท่านี้นะครับ เพราะว่าแนวคิดของคุณ Ray Dalio เนี่ยถ้าใครสนใจลองไปดูในตัวเว็บไซต์ได้เนี่ยนะครับ หรือว่าในคลิปวิดีโอนะครับของเจ้าตัว Economic Machine ได้เนี่ยจะรู้ว่าเรื่องเหล่านี้ครับถ้าเราเข้าใจแล้วเรานำมาประยุกต์ใช้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ยากอะไร แล้วเราสามารถที่จะรอดในภาวะเศรษฐกิจที่มีความไม่แน่นอน หรือว่าที่กำลังจะมาถึงในอนาคตได้นะครับ จากคำแนะนำที่คุณ Ray Dalio เนี่ยเขาได้ถ่ายทอดเอาไว้นะครับ ผมจะขออนุญาตจบการบรรยายไว้เท่านี้นะครับ คิดว่าการประยุกต์ใช้หลัก Rule of Thumb ในเศรษฐกิจระดับครัวเรือนเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมว่าหลายคนเนี่ยที่กำลังเริ่มต้นสร้างครอบครัว หรือว่าอาจจะอยู่ในภาวะของการ มีความไม่มั่นใจหรือความไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะลองนำเรื่องนี้ไปปรับประยุกต์ใช้ได้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ยังไงวันนี้ขออนุญาตจบการบรรยายในหัวข้อนี้ไว้เท่านี้นะครับ ส่วนใครมีคำถามมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้วิดีโอนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมและทีมงานก็จะกลับมาช่วยตอบให้นะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตจบการบรรยายวันนี้ไว้เท่านี้นะครับ เจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ